มาเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ ลวกผักกินกับป่นเด้อ มีบักแข้ง มี อันนี้เขา โอ้ คนหน้าตาดีครับ อันนี้เขาเอิ้นหยังครับ คนไทย คนไทย ผมลืมไปครับ ผมบ่ฮู้นะ ว่าเขาเอิ้นหยัง โอ้เนาะ การลวกผักคันบ่อยากให้มันดำเด้อ เวลามันสุกนี่เอาลงนอกน้ำเย็นเลยครับ มันสิบ่ดำ อันนี้เป็นสูตรเด้อครับเด้อ เป็นสูตรเด้อ ลวกกินกับป่น เบิ่งคนหน้าตาดีเขากินข้าวนำเด้อครับเด้อ เว้ย ปิ้งฟิตดุก ฟิตดุก ฟิตดุก รู้ไหมครับว่าเห็นเขากินอย่างนี้เขารวยเป็นพันๆ ล้านนะ ตอนนี้เขากำลังจะโดนตรวจสอบอยู่ครับ ข้อหาร่ำรวยผิดปกติ ดูเสื้อที่เขาใส่เป็นตัวอย่างครับ ดูกีบก่อน ดูกีบก่อน
2,000 ล้านครับ
2,000 ล้าน
ตอนนี้ผมให้กรมตำรวจไป 2,000 ล้าน จะแบ่งกันไม่พอ
เฮ้ย คุณอย่าพูดอย่างนั้นนะ เดี๋ยวเขาฟ้องนะ
เงียบ ผมยังไม่เงียบเลยครับ
เออ แล้วก็ฟ้องคุณนะคุณ
ผมให้เงียบนะ 2,000 ล้านเนี่ย
โอ้โห 2,000 ล้านเหรอ คุณยืมผมไปเมื่อวานนี้ 20 บาท <laughs> คุณยังไม่จ่ายผมเลยนะ <laughs> คุณให้ไปตั้ง 2,000 ล้านเลยเหรอ
ครับ
โอ้โห คุณเนี่ย
แบ่งกันเคลียร์เลย
สุดยอดความรวย
ผมยิ่งกว่าอาร์มี่อีก ยิ่งกว่านี่
สุดยอด สุดยอด ความรวยของคุณผมนับถือ นับถือ
ยิ่งกว่าโต๊ะพนันบอลก็
เหรอ แล้วผมไม่รู้ว่าคุณทำธุรกิจอะไรครับ
ผมขายถ่านครับ
สุดยอดของความรวย ค้าถ่าน ถ่านอะไรครับ
ธุรกิจมืดครับ
ถ่านอะไรครับ
ขายทีละกระสอบครับ ไม่ขายย่อย ขายทีละกระสอบ
ขายถ่านนะ
ไม่รู้ธุรกิจมืดครับ
ธุรกิจมืด
ผมไม่รู้ทีละกระสอบ
ทั้งมืดทั้งดำใช่ไหมครับ
ธุรกิจมืดครับ
ธุรกิจมืด
ธุรกิจใต้ ธุรกิจมืด บอกว่าธุรกิจมืด ผมลงทีละกระสอบครับ
สุดยอด สุดยอด
ผมลงตามเสาไฟ
คุณค้าถ่านอย่างเดียวเลยครับ ที่คุณร่ำรวยมาขนาดเนี้ย คุณไม่มีธุรกิจอย่างอื่นเลยเหรอครับ ค้าถ่านอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ งั้นผมต้องเลิกทำธุรกิจผมแล้ว งั้นผมต้องสงสัยไปขายถ่านเหมือนคุณอ่ะ ผมจะได้ร่ำรวยเหมือนคุณ
จำมีตังค์ครับ นี่แหละครับเขาบอกธุรกิจมืดธุรกิจมืดขายถ่านนี่แหละครับ
อ๋อ ธุรกิจมืดขายถ่านใช่ไหมครับ
ถูกกฎหมายด้วยครับ
โอ้ธุรกิจมืดถูกกฎหมายด้วยโอ้ครับครับครับสุดยอดสุดยอด
ครับ
ตำรวจไม่จับอีกตำรวจไม่จับ
สอบไม่ได้ จับไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ครับ
เฮ้ยแต่ไม่แน่นะกรมป่าไม้เขาอาจจะจับคุณได้นะ
ผมไม่ได้เอาไม้ในกรมอุทยานมาเผานะครับ
คุณไปเอาไม้เอาไปเอาไม้อันนั้นหรือเปล่า
ผมไม่ได้เอาไม้ในอุทยานมาเผาครับ
ใครจะไปรู้อ่ะ คุณจะไปเอาไม้มาจากไหนเยอะแยะ
ผมใช้ถ่านนะนี่ครับ ถ่านเรากินนี่
ลวกผักกินกระป่น
คุณรู้จักถ่านออร์แกนิกไหม
ผมไม่รู้จักครับผม ส่วนมากผมจะบ้านผมจะใช้แก๊สครับ
โอ้ยเป็นมลพิษ
บ้านคนรวยใช้ถ่านใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
คุณรวยใช้ถ่านครับ
ไงคนรวยใช้ถ่าน
คุณใช้แก๊สคุณเลยไม่รวยอย่างเงี้ยครับ
ครับครับครับผมยอมรับครับ อ่ะน็อกน้ำเย็นไว้ ไม่ให้มันดำครับ
ใช้แก๊สตั้งนานคุณรวยแล้ว
อ๋อ
คุณไม่ต้องอ๋อคุณดูง่ายเลย รวยไม่รวยดูที่หน้าตาก็พอแล้วครับ
อ๋อครับครับครับผมครับ ผมรู้ว่าคุณรวย
ดูที่หน้าตา
การแต่งตัวด้วย
และราศี
อือหือ
เอากะเพรากินไหมครับ
โอ้ไม่เอาครับไม่เป็นไรครับผมกินเนี่ย คนจนคนเงินน้อยเขาจะกินอย่างเงี้ย
กินกะเพราอาจจะรวยแล้ว
ลวกผัก ป่นปลาอะไรประมาณนี้เอาไปเลยเหรอครับ โอ้
ไม่สภาพอย่างนี้เหรอครับ
อืม
ขอเบอร์ทนายผมเลย
เหรอ ได้ได้ได้ สุดยอดครับ เดี๋ยวนี้เราจะลวกอันนี้ด้วย ลวกมะระขี้นกด้วยทีหลังนะ กระเจี๊ยบ มะเขือพวง บ้านเราเอิ้นบักแข้งบักแข้ง นะบักแข้ง บักแข้ง แข้ง <coughs> ตอนนี้ <coughs> บรรยากาศนะ ตอนนี้ก็ ประมาณ8:30 8:30นะครับ บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อวานนี้ก็ตกโอ้โหตลอดเลย ดูบรรยากาศ พรนิมิตร ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการนะครับผม ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆและก็หมอก เหมือนว่ามันจะลงมาอีกหรือเปล่าไม่รู้ครับกำลังก่อตัวเลย กำลังก่อตัวเลย ครับผม บรรยากาศ วันนี้ น่านอนน่านอน น่านอน น่านอน น่านอนวันนี้ไม่มีไข่ครับ วันนี้ไม่มีไข่ ทีนี้เราแยกลวกนะเพราะว่าอันนี้เราก็จะมาลวกมะระเพราะว่าถ้าเกิดลวกมะระมันจะขมเด็กเขากินไม่ได้นะ อันนี้เราก็ มะระต่างหากนะ เราจะลวกมะระต่างหาก เนี่ยมะระขี้นกไม่รู้ขี้นกขี้คนก็ไม่รู้ ผสมกันไป ลวกไม่เยอะนะ เพราะว่ากินกันสองคน ผักอันนี้เด็กเขาไม่กินอยู่แล้ว มะระเนี่ย มันจะออกขม ก็เลยต้องแยกลวก ครับผม ผักพวกนี้เวลาเราลวกเสร็จใหม่ๆนะเราเอามาแช่น้ำเลยมันจะไม่ดำ จะไม่ดำ บรรยากาศ หอมนิมิตร้านขายผักเตรียม อันนี้ก็คือเพื่อนบ้านที่แสนดีของเรา ดูพี่อ้อ วันนี้ ลวกมะระพี่อ้อกินกับ น้ำพริก ครับผม โอเคครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วผู้รับเหมามาอีกแล้วครับลมมาก่อนแล้วลมมาก่อนแล้วเริ่มแล้วครับ โอเคนะครับได้เจอกันใหม่ครับได้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณมากครับผมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะขอบคุณครับ FC ทุกท่านทุกท่านครับ